สวัสดีค่ะ เอยรัช The Perfect Idol ค่ะ วันนี้เอยจะพามาเล่น wakeboard ที่ Thai Wake Park จะไหวหรือไม่ไหวนั้น เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยค่ะ
โอเค ตอนที่เราออกไปอ่ะ แขนไม่ต้องดึงมาก เราปล่อยให้มันลากเราไป เห็นไหมมันก็จะดึงไปอย่างนี้ ง่ายมาก
ไหวไหม
ไม่ไหว
ตรงโค้งอ่ะมันจะมีทุ่นส้มๆ เห็นทุ่นส้มๆไหมฮะ อ่ะทุ่นส้มเนี่ยเราต้องพยายามอ้อมเข้าไปในทุ่น เพื่อจะรักษาความตึงของเชือก ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกให้ดึงเอวมา ดึงเชือกมาที่เอว แล้วก็อ้อมไป ต่ำๆ
แล้วเวลาเล่นนี่คือต้องออกไปคนเดียวลุยเดี่ยวเลยใช่ไหมคะ
จริงๆลุยเดี่ยวเลยก็ได้
มันจะไม่รอดแค่โค้งแรกหนูก็ไปแล้วมั้ง
เคยเล่นยัง
ไม่เคย
ต้องลองประสบการณ์
<laughs>
อันดับแรกคือออกให้มันพ้นตรงนี้ให้ได้ก่อนดีกว่า
จอบยัง
แต่ออกแล้ว
เหนื่อยไหม
โหจะตาย
รอบแรกเป็นไงบ้าง
<laughs> มันคว่ำอ่ะจะเป็นไงอ่ะ <laughs> เหนื่อยมาก หมดสภาพ ไม่ต้องมีคำบรรยาย หมดสภาพเลยคำเดียว
เมื่อกี้เล่นรอบเท่าไหร่แล้ว
รอบสองแต่หนูไปได้รอบนึง ตอนแรกหนูมาถึงยังไม่ถึงกลางเลยล่วง สนุก แต่มันเหนื่อยมากอะ
Funk, funky. Mm, mm, now it's getting really funky.
เป็นไงบ้าง
สบายมาก แขนมันไม่มีแรงแขนมันล้ามากเลยอ่ะ เหมือนเราไม่เคยออกกำลังกายอย่างเงี้ย พอมาใช้แรงเยอะๆอ่ะ มันก็จะไม่แบบ ไม่มีแรงแขนอ่ะ ตอนนี้ไม่มีแรงทั้งตัวเลย
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ สู้สิมันเสร็จแล้ว เย้ ค่ะก็เมื่อกี้นะคะ เอยก็ไปเล่นมาสองรอบ สามรอบ เหนื่อยมาก รอบแรกอ่ะ เหมือนไปได้นิดเดียวแล้วก็ร่วง พอรอบสองรอบสามก็ได้วนรอบนึงเลย แล้วเหมือนพอรอบสองมันจะขึ้น ไอ้ที่เหินเหินอ่ะ มันก็เลยต้องปล่อย เพราะว่ายังไม่เก่ง แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้ว เขาบอกว่าถ้าฝนตกอ่ะ เหมือนคลื่นมันจะแรงมากเหมือนทะเลอะไรอย่างงี้ก็เลย เดี๋ยวมันจะอันตรายเพราะว่าเพิ่งหัดเล่น ตอนนี้ก็เหนื่อยมากเลย แล้วก็สำหรับเทปหน้านั้นเอยจะพาไปทำอะไรนั้น ก็เดี๋ยวติดตามชมตอนหน้าได้เลยค่ะ ตอนตอนนี้เอยขอตัวไปพักก่อนนะคะ บ๊ายบาย